สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมันนี้กะมาพอกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายสอนเนาะค่ะ คุณยายสอนนี่เพิ่นฝันเห็นหมู่เก่าเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมหมู่แต่เพิ่นอยู่น้ำกันเนาะค่ะ แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่น้ำกัน แต่ว่าตอนนี้หมู่เพิ่นก็ย้ายไปอยู่ในบ้านเนาะค่ะ คุณยายสอนนี่ก็อยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะเพิ่นก็ฝันว่า ผัวหมู่เพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะท่านผู้ชม ผัวหมู่เพิ่นเสียชีวิต เพิ่นก็ไปร่วมงานศพเนาะค่ะท่านผู้ชม ความฝันของคุณยายสอนสิเป็นจังไดเนาะค่ะ กะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝัน กับคุณยายสอนพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะคุณยายสอนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายสอนสวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายสอนเนาะค่ะคุณยายสอนนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของคุณยายสอนนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใดคุณยายสอนสิให้แนวทางตัวเลขตัวใดเนาะค่ะก็ให้คุณยายสอนเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะคุณยายฝันว่าจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ฝันจั่งซี้ฝันจั่งซี้ แต่กี้แต่ก่อนก็ถือกันฮักกันแก่นกันน้อ
ค่ะ
อยู่นำกันสิเว้าให้มันเยินแหน่มันสั้น
ค่ะ
อยู่นำกันไปไสมาก็หาอยากหากินนำกัน
ค่ะ
บ้านอยู่ต่อมาเพิ่นก็ไปซื้อดินในบ้านเพิ่นก็เลยไปปลูกเรือนในบ้าน
ค่ะ
บ้านยายสอนก็เลยบ่ได้เข้าไปนำเพิ่น
ค่ะ
บ้านนี้พอดีผัวเพิ่นก็ป่วย ป่วยแล้วก็ว่าแต่สิเซา
ค่ะ
ก็เลยบ่เซา ยายสอนก็เลยเข้าไปบ้านแนวหมู่กัน
ค่ะ
พอแต่ไปฮอดแล้วแต่เพิ่นว่า หมอหมอมานี่โอ้ยเฮาบ่จักความสิเว้าเฮางง
ค่ะ
จักเฮาสิว่าจั่งใด โตมานั่งเป็นประธานให้เฮาแหน่ อันรับเอาหยังนำเพิ่นแหน่โตสิโตฮู้เว้า
อืม
เฮามันอั้นมันตันเฮาบ่ได้เว้าเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
บ้านเฮาก็เลยไปนั่ง เขาเจ้าก็เอา ข้าวสารเอา บักพริกเกลือปลาแดกมานะมากินมาทานนำลาว
ค่ะเราเสียชีวิตบ่คุณยาย
เออเฮาก็นั่งอยู่ข้างโลงเฮาก็เคาะเคาะจั่งซี้
ค่ะ
พ่อเสาหับเอาเด้อเขามากินมาทานนำเจ้านี่
ค่ะ
แม่นั่นแม่นี่เฮาก็บอกชื่อไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นได้เกลือได้ปลาแดกได้ข้าวสาร เงิน20 บาท เพิ่นเอามากินมาทานนำเจ้าเฮาจะเก็บเอาเด้อพ่อใหญ่เสาเฮาก็ว่าแนวนี้
ค่ะ
บ้านเฮาก็รับคนอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
บ้านคนมันบางไปแล้ว คนมันน้อยเขาแล้วบ้านนี้ ยายบุญก็เลยมาเอิ้นเฮาว่า ไปเว้ยไปกินข้าวไปปั่นข้าวมันสิเมื่อยเพิ่นว่า
ค่ะ
คนสิบ่มาอีกบ่ มันสิบ่มาดอกมันบางดอกเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ก็เลยไปปั่นข้าวปั่นข้าวก็เลยมานั่งเปาะลงก็มาอีหลีคนนั้น
อืม
ก็มารับเอา คือยายบุญบอกกันน่ะ ก็บอกพ่อใหญ่เสานำ
พวก ค่ะ ค่ะ
เงิน20 บาท เฮาก็ว่าจั่งซี้
ค่ะเพิ่นมากินมาทานบ่ค่ะ
มากินมาทานนำ
ค่ะ
คือพวกอยู่ในเรือนนั่นบ่หลายมีแต่ผู้หญิง พวกมากินมาทานมาเล่นนำนี่ล่ะ
ค่ะ
บ้านพวกอยู่นอกนั่นหลายมีแต่ผู้ชายอื่นๆอยู่
อืม
เต็มเตียงใดก็เต็มเตียงใดก็เต็มเตียงเพิ่นเสาเฮ็ดไว้นั่น
ค่ะ ค่ะมีแต่เตียงใหญ่ๆบ่คุณยาย
เออเต็มเบิด
ค่ะ
ในความฝันของคุณยายนั่น
บะ
คือหมู่คุณยายนี่ เพิ่นแต่กี้ก็อยู่นำกันบ่คะ
อยู่นำกันเถียงเฮียงกันอยู่
บัด ค่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยได้ไปซื้อดินแล้วก็ย้ายไปอยู่ในบ้าน
อื ม
แม่น
ไปอยู่ในบ้านแล้วสามีเพิ่นป่วย
ป่วย
ป่วยก็เลยเสียชีวิต
เออ
บัดนี้เพิ่นก็จัดงานศพแม่นบ่คะคุณยาย
จัดงานศพ
บัดนี้เพิ่นก็ให้คุณยายนี่ไปรับแขก
แม่น
อ๋อค่ะไปรับแขก คุณยายก็ไปนั่งอยู่ข้างโลงสามีเพิ่น
แม่น
เพราะว่าสิมีแขกมาทานของกินของอยากนำจั่งซี้แม่นบ่คะคุณยาย
แม่น
ค่ะมีแขกมากินมาทานนำค่ะ
จั่งซั้นล่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าในความฝันนั้นอยู่ในบ้านนั้นมีแต่ผู้หญิง
เอออยู่ในเรือนนั่น
อืม
อยู่นอกของผู้ชายเตียงใดก็เต็มเตียงใดก็เต็ม
ค่ะ
ค่ะ
เฮาว่ามันหนักหน้าบ้าน เลขสิออกหน้าบ้านบ่ยายก็คิดว่าแนวนี้
ค่ะ
ค่ะ ผู้มากินมาทานนี่เป็นคนรู้จักทั้งเบิดบ่คะคุณยายในความฝัน
จักเบิดคนบ้านเดียวกันเบิดอย่างน้อยอย่างใหญ่ก็จักกันเบิด
ค่ะแล้วก็เป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่เบิดซุคน
ค่ะ
ตอนนั้น
แม่นค่ะ คนที่มาทานนำน่ะแหมค่ะ
ก็ยังเบิดนั่นล่ะ
อ๋อค่ะ
ยังเบิดแต่ว่าหมู่นี่ก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าผู้ตายผู้อยู่ในโลงนั่นคือเสียไปแล้วแม่นบ่คะ
เสียไปแล้ว
อ๋อ
หมู่นี่คือเมียเพิ่นนะ
ค่ะเมียเพิ่นนั่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้
ค่ะ
แต่ว่าสามีเพิ่นนั่นเสียชีวิตไปอีหลี
เสียอีหลี
ค่ะ
ค่ะ
นอนอยู่ในโลง
ค่ะ ในความฝันของคุณยายนั่น คุณยายก็รับแขกรับหยังให้เพิ่นแล้ว จนคนบางคนอันนี้ลง เพิ่นก็เลยมาเอิ้นคุณยายนี่ไปกินข้าวแม่นบ่คะ
แม่น
กินข้าวนั่นกินในบ้านหรือกินทางนอกคุณยาย
กินอยู่ในเรือน
กินอยู่ในบ้าน
กินในบ้าน
คุณยายก็ได้ไปกินแล้วก็หลบมารับแขกต่อ
แม่น
ค่ะ บัดนี้บ้านเลขที่เพิ่นคุณยายรู้บ่คะ
บ้านเลขที่เพิ่น34
บ้านเลขที่34
แม่น
ค่ะ บ้านเลขที่ อายุสามีเพิ่นคุณยายรู้บ่
76
76 ปี แต่ตอนเพิ่นเสียไปโดนแล้วบ่คะสามีเพิ่นนี่
ฝันคืนวานนี่แหล้วฝันคืนวาน
ค่ะหมายถึงว่าสามีเพิ่นตามความจริงนี่เพิ่นเสียชีวิตไปโดนแล้วบ่คะคุณยาย
ตามความจริงบ่
แม่นค่ะ
เสียโดนแล้วเสียไปได้5 ปี
อ๋อ เสียไปแล้ว5 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่เพิ่นเสียไปนี่คุณยายเคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่
บ่ ฝันเห็นจักเที่ย
นี่เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
อ๋อ ครั้งแรกค่ะท่านผู้ชมที่ฝันเห็นเพิ่น อายุของเพิ่นก็76 ปีเนาะค่ะคุณยายเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่เพิ่นนี่34
แม่น
อายุคุณยายจักปีล่ะคะ
75 ปี
75
ออกมาปีใหม่มานี่ก็จั่งสิเป็น76
อ๋อ 75 ย่าง 76
ค่ะย่างเขา 76
75
เนาะ
ค่ะ
อย่าง
ค่ะเนาะ บัดนี้ในความฝันของคุณยายนั่น คุณยายกินข้าวรับแขกแล้ว แล้วไปจั่งใดต่อ หรือรู้เมื่อตื่น
ก็หูเมื่อตื่น
รู้เมื่อตื่นเลย
คนก็สนั่นอยู่ก็ว่า
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าทางนอกนี่มีแต่ผู้ชาย
แม่น
แต่ว่าหลายแรง
ย่างออกมาก็เลย ย่างออกมา ก็เลยมาเห็นเบิ่งเลขบ้านเพิ่น
อืม
เลขบ้านเพิ่น34ตัวนี่ก็เลยว่าแนวนี้
ในความฝันเห็นตัวสีหยังคุณยาย
ค่ะ
ตัวสีขาวนั่นล่ะ
อืม ตัวสีขาวธรรมดาเนาะ
ค่ะ เด็กบ้านเนาะค่ะ
เลขบ้าน
ค่ะเด็กบ้านก็เป็นสีขาว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายได้หลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันความฝันแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
เออ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายสอนเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณยายสอนนี่เพิ่นฝันเห็นหมู่เก่าเพิ่นแต่หึงๆเนาะค่ะ แต่ก่อนนั้นเพิ่นก็อยู่นำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้กะเพิ่นก็ฝันว่า หมู่เพิ่นกับเขาไปอยู่ในบ้านนะคะท่านผู้ชมหมู่เพิ่นเขาไปอยู่ในบ้านก็เพราะว่าเขาไปอยู่ในบ้านกะ ผัวหมู่เพิ่นก็เสียชีวิตเนาะค่ะ เสียชีวิตคุณยายสอนนี่ก็ไปร่วมงานศพค่ะก็ไปต้อนรับแขกเนาะค่ะ กะ อายุคนตายเพิ่นกะ76 ปี บ้านเลขที่เพิ่นค่ะ34อายุของยายสอนก็75ย่างก็76เนาะค่ะ 16 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ